ตู้เชื่อมของยี่ห้อ เอ พี Welding นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็ม เอ หกร้อยห้าสิบ เอส มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง สาม ปุ่มปรับ พร้อมค่าบอกสถานะถึง สอง หน้าจอ และตู้เชื่อมตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาดใหญ่บอร์ดใหญ่นะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการหาตู้เชื่อมใช้งานอึดๆทนๆ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ส่วนราคาสินค้าก็ไม่แพง ช่วงเปิดตัวทางร้านเราจะคิดเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อุปกรณ์ของแถมเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยตามภาพที่ได้เห็นนะครับ เริ่มจากสายเชื่อมก่อน สายเชื่อมจะเป็นสีส้ม ความยาวอยู่ที่ สิบ เมตรที่แถมให้ พร้อมคีมจับหัวออกเซรามิกอย่างดี ข้างในเป็นทองแดงแท้ ทนความร้อนนะครับ สายดินสีดำยาวให้ถึง สาม เมตรนะครับ แล้วก็จะมีถุงมือให้คู่หนึ่ง แปรงเคาะขี้แสลกพร้อมหน้ากากเชื่อม และยังไม่พอนะครับ ทางร้านเรามาจัดโปรโมชั่น แถมแว่นตัดแสงไปให้ฟรีๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ตัวตู้เชื่อมกันนะครับ ของ เอ พี Welding ตัวนี้ สาม ปุ่มปรับนะครับกระแสจ่ายกระแสไฟ เวลาใช้งานเราก็ปรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่าเราจะใช้ไฟเท่าไหร่ ตัวเลขต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไร ตู้ตัวนี้เชื่อมได้ตั้งแต่ สองจุดหก สามจุดสอง และก็ สี่ มิลนะครับ และสามารถเชื่อมสแตนเลสได้ ถ้าเราใช้ลวดเชื่อมสแตนเลสนะฮะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมีรีวิวทั้งตู้และแว่นให้ดู ปรับเต็ม max ก็อยู่ที่ หกร้อย นะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะฮะ สีดำของเขาสาดมาสวยเลยนะครับ งานประกอบดี สินค้ามีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ยี่ห้อ เอ พี Welding ของเรานะครับ จะเขียนแบบนี้นะครับ จะเอียงเอียงนิดนึง จะเป็นของแท้จากทางร้านเรา ถ้าเขียนตรงๆจะเป็นของปลอมนะครับ จะไม่ได้รับประกันจากทางร้านเรานะฮะ ด้านหลังตัวตู้เชื่อมก็จะมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ ลองฟังเสียงดูครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้จะมีระบบ safety ถึงสองต่อนะครับ ผมจะลองปิดสวิตช์ดูนะฮะ พอเราปิดสวิตช์เครื่องจะไม่หยุดทำงานประมาณ ห้า วินาทีเครื่องถึงหยุด ตรงนี้จะเป็นระบบสำรองไฟนะครับ เกิดไฟช็อตไฟตกจะถนอมแผงวงจรไม่ให้พังนะครับ และ safety ต่อที่สองสวิตช์เปิดปิดของเขาจะเป็นเบรกเกอร์นะครับ ปลอดภัยหายห่วงเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบตู้เชื่อม เอ พี นะครับ โดยการเชื่อมลวด สี่ มิลของยาวาต้า และวันนี้ทางร้านเราจะใช้สายเชื่อมยาว สิบห้า เมตรนะครับ ในการทดสอบเพื่อดูกระแสไฟนะครับ เดี๋ยวถ่ายสายเชื่อมให้ดูเป็นวงกว้างนะครับ ยาวโค้งมานี่ ถึงคนเชื่อมนะครับ ไม่มีแหกตานะครับ แล้วลวดที่เราใช้จะเป็น สี่ มิลจริงๆนะครับ ไม่ใช่ สามจุดสอง หรือ สองจุดหก แล้วมาบอก สี่ มิล เดี๋ยวช่วงช่วงที่ว่าเชื่อมเสร็จเราจะเวอร์เนียวัดให้ดูนะครับ ถ่ายกันใกล้ๆเลยนะครับ แสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ เดี๋ยววัดลวดดูก่อนนะครับ ไม่มีแหกตานะครับผม วัดจากก้นลวดนะครับ สี่มิลนะครับผม ดูรอยเชื่อมกันนะครับ เนี่ยนะครับผม สวยเลยครับ อ่ะพอครับ เดี๋ยวเราดูรอยเชื่อมกันนะครับ ทดสอบเชื่อมสแตนเลสนะครับ กับเนื้องานที่เป็นสแตนเลสและลวดเชื่อมต้องเป็นสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแว่นตัดแสงนะครับ ที่แถมไปให้ ตัวนี้เลนจะใสเลยนะครับ ลองเชื่อมดูครับ ยกครับ เชื่อมครับ ยกครับ